เคยไหม ใช้ AI สร้างภาพที่มีข้อความภาษาไทย แล้วออกมาเพี้ยนๆ ตัวอักษรประหลาด อ่านไม่รู้เรื่อง ขอแนะนำ Nano Banana Pro โมเดลการสร้างรูปภาพ AI ขั้นสูงจาก Google โมเดลสำหรับการสร้างและแก้ไขรูปภาพที่พัฒนาต่อยอดมาจาก Gemini 3 Pro ทำให้สามารถสร้างภาพได้ดีขึ้น ด้วยข้อความที่แม่นยำ และอ่านง่ายได้ในหลากหลายภาษา เข้าไปที่ gemini.google.com เลือกโมเดลเป็นการคิดด้วย Gemini 3 Pro เลือกเครื่องมือสร้างรูปภาพ พิมพ์ prompt ที่ต้องการลงไป กด Enter ระบบจะสร้างภาพให้ทันที พร้อมฟอนต์สวยๆ อ่านง่าย และที่สำคัญคือ ภาษาไทยถูกต้อง ไม่มีตัวอักษรเพี้ยนให้ปวดหัวอีกต่อไป ไม่ว่าจะเป็นอินโฟกราฟิก แผนภาพที่ซับซ้อน หรือข้อความตัวอักษรก็ทำได้
มาเริ่มสร้างภาพคอนเทนต์ภาษาไทย แบบมืออาชีพไปด้วยกัน
ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามพวกเราด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ